สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลอง เปิดกล่องพัสดุ นะฮะจาก Decathlon ในกล่องก็ เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ เป็นเซิร์ฟสเก็ต รุ่นที่ หลายคน ตามล่าหากันอยู่เพราะว่า มันมีเข้ามาน้อย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาไวไปไวมากปึ๊บ เพราะ มันสวย แล้วก็ราคามันถูก รุ่นนี้จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท ชื่อรุ่น Carve ห้าสี่ศูนย์ Bird เป็นรูปลายจะเป็นรูปนก นี่รูปนก นกกับดอกไม้ นะฮะ เขาก็เลยเรียก ลายนี้ว่า ลาย Bird อ่าออกมาดูกัน ลายก็เป็นแบบนี้ นี่ Oxelo น่าจะเป็นชื่อยี่ห้อนะ ทำให้ Decathlon เอามาขาย ขนาดของแผ่นก็เป็น Plywood เจ็ดชั้น กว้าง เก้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ยาว สามสิบสองจุดหก นิ้ว ความยาวจากหัวนะครับ Nose to tail นะครับ สามสิบสองจุดหก ความกว้าง ความกว้างนี้ก็ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว โอเค แล้วก็มาดู นี่นี้ ตัวซับนะครับ นะครับ อ่ามาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนก็เป็น grip tape ใส แล้วก็มีเนี่ยอะไรอะ surf pad ที่ tail ให้ แล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนเว้า น่าจะเป็นเอาไว้เวลาแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ snap อะแบบเตะหรืออะไรเงี้ยเท้าเราจะได้ วางแบบเกยแบบนี้แล้วก็เตะ หรืออะไรเงี้ย ที่ที่ที่สาเหตุที่เขาเว้าตรงนี้นะ จากที่ได้ลองเล่นแล้วตัวนี้ ไปลองเล่นของเพื่อนมาก็ชอบนะ ชอบเลย ถ้าเปรียบเทียบกับของดีๆที่ราคาหมื่นสามหมื่นสี่ กับตัวนี้ราคา สามพันสี่ร้อย บาท ถือว่า คุ้ม คุ้มเลยทีเดียว สมราคามากๆ คุ้มเกินราคาเลยถ้างั้น ต้องพูดว่า อ่าเดี๋ยวมาแกะสติ๊กเกอร์ออก เอ้ย พลาสติกออก ใช้มือเดียว แกะนะ อีกมือถือกล้องอยู่ อันนี้ก็เป็นคงเป็นพวกแมนนวลมัน ที่ให้มาก็คงไม่มีอะไรทั่วไป ส่วนใครไม่ชอบ สติ๊กเกอร์ เอ้ย grip tape ตัวใส ก็น่าจะ เปลี่ยนเป็น grip tape แบบธรรมดาได้นะ นะ ดูถ้าดูใกล้ๆจะเป็น grip tape ใส คิดว่าเอาไดร์เป่า เอาไดร์ร้อนเป่า แล้วค่อยๆลอกออก น่าจะได้อยู่ แล้วก็ หา grip tape เนี่ย grip tape แบ่งครึ่งปึ๊บ แล้วก็ทำลวดลายอะไรก็ได้ ตามที่เราชอบ ก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง เฟี้ยวเลยนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอ แกะ สติกเกอร์ เอ้ย แกะ พลาสติกห่อมันออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่